สังฆังนะมามิ พระอาจารย์บุญยืนครับ มีของที่ระลึกแจก ไหม เราจะแจกตรงไหนดีครับ กราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณและก็พระภิกษุสงฆ์ทุกรูป กราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับขอบคุณท่านผอ.สมรักษ์ท่านผอ.อัธวิทย์นะแล้วก็หลายๆท่านเลยนะครับขอบคุณท่านผอ.มนอิศวรครับท่านผู้กำกับแล้วก็ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ก็ ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเนาะโอ้โหเด็กๆจากโรงเรียนทัพพันอนุสรณ์นะครับก็ต้องขอบพระคุณท่านผอ.แล้วก็คณะครู นะครับที่ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะ โอ้ดีมากขอบคุณครับขอบคุณทุกฝ่ายขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณทุกท่านเลย เอาเรียนอีกครั้งนะครับท่านพระอาจารย์บุญยืนมีของที่ระลึกแจกไหมแล้วก็จะแจกตรงไหนดี หากท่านใดที่ยัง ทำบุญไม่ทันนะ ก็ยังพอมีเวลานะครับหนุนคณะกรรมการวัดรอรับศรัทธาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ทำบุญลวดเชื่อมได้เพราะว่าการเชื่อมต่อองค์หลวงพ่อเนี่ยต้องใช้ลวดเชื่อมหลายร้อยเส้นนะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าท่าน ได้ทำบุญในส่วนตรงนี้ ก็ถือว่าท่านได้ฝากฝัง นะครับ มวลสารนะครับหรือว่า วัสดุในการสร้างหลวงพ่อเคลือบไว้ที่ตัวองค์หลวงพ่อเคลือบโดยแท้จริงเลย นะครับทำบุญหนึ่งเส้นหนึ่งร้อยบาท รับผ้ายันไปหนึ่งผืนฟรีเลยนะครับ โอ้นี่ท่านผอ.สมรักกับท่านผอ.อัธวิทย์ภาวนาไว้ว่าวันที่หนึ่งมกราคมยกเศียรหลวงพ่อ มาร่วมบุญหนึ่งหมื่นบาทสาธุเดี๋ยวจดไว้เลยเดี๋ยวจดไว้เลย นะครับ อาจารย์ครับ
กล่องนะคะอาจารย์มีข้าวเหนียวไก่กรอบมาแจกทั้งทีมงานที่ช่วยวัดแล้วก็คณะของอาจารย์เดินไปตรงโต๊ะประธานแล้วหยิบไปได้คนละกล่องละกล่องเลยนะคะอยู่ตรงโต๊ะประธานแล้วก็อาจารย์อาจารย์มี หลวงพ่อเคลือบใครที่ยังไม่ได้รับก็ให้มารับกับอาจารย์ได้เลยนะคะเมื่อสักครู่ที่เมื่อสักครู่ที่ เอ่อกำลังทำพิธีอยู่อาจารย์ได้อธิษฐานจิตถึงหลวงพ่อเคลือบว่า พระหลวงพ่อเคลือบที่อาจารย์เอามาก็เตรียมจะให้คนนี้ขอให้ศักดิ์สิทธิ์สำลิดผลเหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคลือบมีอายุอยู่และปลุกเสกเองให้มีอำนาจในการคุ้มกันภัยธรรมชาติสูงและคุ้มกันภัยทุกอย่างและให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือทำบุญ ไปตลอดนะคะสาธุ เดี๋ยวไปรับของได้เลยนะคะ